สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้อง มาสุมไฟไล่ยุงให้งัวครับ นี่ครับคอกงัว คือ สาเหตุที่ได้สุมไฟครับ คือคอกงัวนี่มันอยู่ ทุ่งนาครับ นี่ครับคือ ไร่นา ก็เลยได้ สุมไฟครับ เพราะว่ายุงมันหลายครับอยู่ทุ่ง คือสุมไฟแค่ กองเดียวนะครับ อยู่ได้เบิดคืนครับ แต่ว่าไม้ฟืนนี่ก็ บ่เปลืองปานใดหรอกครับเพราะว่าเราหางาไม้ตามต้นไม้ เอามาก่อไฟ แล้วก็ สุมให้งัวครับ นี่ครับคอกงัว งัวมัน อยู่สบายเพราะว่ามีควันไฟไล่ยุงครับ ถ้าบ่มีควันไฟนี่คือ อยู่บ่ได้ครับ ยุงหลายอีหลีครับ เพราะว่ามันเป็นทุ่งนา ถ้าบ้านพี่น้องยุงหลายก็ สุมไฟแบบนี้ครับ แบบง่ายๆ เป็นการสุมไฟไล่ยุง ง่าย งัวอยู่สบายครับ นี่ครับผมจะให้เบิ่งงัว เพราะว่ามัน บ่มียุงครับ งัวอยู่สบายยุงบ่มี ถ้าบ้านพี่น้องยุงหลายก็ สุมไฟแบบนี้ก็ได้ครับ แบบง่ายๆ แค่หาฟืนมาดังไฟก็พอแล้วครับ งัวกินหญ้าเฉยครับเพราะว่ายุงบ่รบกวนมัน สุมครั้งเดียว อยู่ได้เบิดคืนครับ สังเกตเบิ่งงัวครับ มันอยู่สบายมันบ่มียุง เชื้อเพลิงนี่เป็นมะพร้าวแห้งก็ได้ครับ นี่ครับ เอามะพร้าวแห้งจะมันจะควันดีครับ นี่ครับมะพร้าวแห้งที่มันเน่าเห็นบ่มีน้ำครับ เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงก็ได้ครับสำหรับการก่อไฟไล่ยุงครับ สำหรับการก่อไฟไล่ยุงให้งัวสำหรับมื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับถ้าหากว่าบ้านพี่น้องยุงหลายก็ให้ทำแบบนี้นะครับ แบบง่ายๆครับ แค่หาฟืนมาก่อไฟให้งัวก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ